ข้าวยางพารารัฐต้องทำตามสัญญาประกันรายได้สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ ข่าววันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าหกสาม นะคะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที ยางพาราข้าวจี้รัฐเร่งประกันรายได้ ธีรชัยสุเทพกระทุ้งรัฐชงคณะรัฐมนตรีประกันรายได้ ยางพาราข้าวไร้วี่แววชี้ต้องทำตามสัญญา ขณะพืชอื่นลอยตัวไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน หกสาม นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานเปิดงานสัมมนาประกันรายได้เกษตรกรขึ้นปีที่สอง ในสินค้าเกษตร ห้า ตัวทั้งข้าว มันสำปะหลัง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปาล์มน้ำมัน ยางพาราพ่วงกับมาตรการเชิงรุกสำหรับผลไม้ สุกร ไข่ไก่ ประมงและปศุสัตว์ อื่นๆ ซึ่งมีเกษตรกรทั่วประเทศเข้าร่วม สี่พัน คน ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะพร้อมกับประกาศว่า นโยบายประกันรายได้เกษตรกร ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์ และนโยบายของรัฐบาลจะเดินหน้าต่อไปตราบที่ยังมีรัฐบาลชุดนี้นะคะ นายสุเทพคงมากกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ ท่านก็เปิดเผยว่าอยากให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีรีบเห็นชอบโครงการประกันรายได้ข้าวเปลือกห้าชนิดนะคะหนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลิราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน ไม่เกินครัวเรือนละ สิบสี่ ตัน สอง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตัน ไม่เกินครัวเรือนละ สิบหก ตัน สาม ข้าวเปลือกเจ้าราคา หนึ่งหมื่น บาท ไม่เกินครัวเรือน สามสิบ ตันนะคะ สี่ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี หนึ่ง ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน ไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบห้า ตัน และห้าข้าวเปลือกเหนียวราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน ไม่เกินครัวเรือนละ สิบหก ตัน เป้าหมายเกษตรกร สี่จุดห้า ล้านครัวเรือน วงเงินกว่า สองจุดสอง หมื่นล้านบาทนะคะ อันนี้กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเพิ่นก็เปิดเผยแล้วนะคะว่า ความคืบหน้าเป็นยังไงเนาะจ้ะเนาะ พร้อมกับโครงการคู่ขนานได้แก่โครงการ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรได้เห็นชอบไปเรียบร้อยไม่มีปัญหาดังนั้น โครงเช่นนะคะ โครงการสินเชื่อชะลอขายข้าวเปลือกนาปี หรือว่าเพื่อน เพื่อนเรียกกันว่าจำนำยุ้งฉางอ่ะเนาะจ้ะเนาะ สอง โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร สาม โครงการชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อก สี่ โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว จะต้องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้เร็วที่สุด ในเมื่อรัฐบาลเกรงว่าข้าวจะราคาต่ำ ตอนนี้ธกสก็พร้อมแล้ว ซึ่งมตินบคได้เห็นชอบตั้งแต่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกสาม ที่ผ่านมานะคะ อันนี้ก็คือความคืบหน้าเนาะจ้ะเนาะ นบคเห็นชอบในหลักการมาตรการสนับสนุน เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองห้าหกสามทับหกสี่ นะคะ เพื่อนก็แจ้งออกมานะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นายสุเทพกล่าวในตอนท้ายว่าเรื่องการเมือง เรื่องอย่างอื่นก็ว่ากันไปแต่เรื่องปากท้องของชาวนา จะต้องทำให้เร็วที่สุด ถ้าประกาศวันที่หนึ่งตุลานี้จะต้องประกาศพร้อมกัน กับโครงการคู่ขนานมาเลยนะจ๊ะ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ วันนี้เริ่มเห็นสัญญาราคาข้าวไม่ดีจะต้องรีบนำข้าวชาวนาเข้าโครงการยุ้งฉางให้เร็วที่สุด ไม่ให้ทะลักออกสู่ตลาดเพื่อที่จะพยุงราคา แล้วผมจะดูว่าโรงสีอีสานจะกดราคาชาวนาอย่างไร เพราะราคาตลาดข้าวเปลือกหอมมะลิจะต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตันนะคะ จะส่งให้ราคาข้าวสารปรับขึ้นไปที่ สองจุดแปด หมื่นบาทถึง สามหมื่น บาทต่อตัน ถ้าบอกว่าข้าวเปลือกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน ราคาข้าวสารจะต้องอยู่ที่ สองจุดห้า หมื่นบาทต่อตัน ถึงจะวินวิน ไม่ใช่ราคาข้าวเปลือกถูก แต่ข้าวสารแพง เป็นการเอาเปรียบชาวนาและผู้บริโภค อันนี้ไม่ยุติธรรมนะคะ อันนี้นายสุเทพเพิ่นก็กล่าวเนาะจ้ะเนาะ สอดคล้องกับนายธีรชัยแสนแก้วประธานคณะกรรมการเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยาง หรือกยทระดับประเทศกล่าวว่า ทำไมยังไม่เข้าคณะรัฐมนตรีก็ไม่เข้าใจเพราะมีการแถลงนโยบายหลายรอบแล้ว ในโครงการประกันรายได้ยางพารา วงเงินกว่า สองจุดแปด หมื่นล้านบาท มติคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติหรือกนย.เนาะจ้ะเพิ่นก็เห็นชอบตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนหกสามนะคะ กับราคายางพาราสามชนิด ซึ่งได้แก่ยางแผ่นดิบหกสิบบาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสดราคาห้าสิบเจ็ดบาทต่อกิโลกรัม และน้ำยางก้อนถ้วยราคายี่สิบสามบาทต่อกิโลกรัมไม่เกินยี่สิบห้าไร่ เป้าหมายเกษตรกร หนึ่งจุดแปดสาม ล้านครัวเรือน จะเริ่มเดือนตุลาคมหกสามถึงเดือนมีนาคมหกสี่นะคะอันนี้ในส่วนของยางพาราเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็เห็นชอบแล้วนะคะ ถึงแม้ราคาจะปรับตัวดีขึ้นมาแต่ยังไม่ถึงราคาเป้าหมาย ในเมื่อยังไม่ถึงจุดหมายเกษตรกรก็จะต้องได้ตามสัญญาที่รัฐบาลรับปากไว้นะคะทำตามนโยบายหากเข้าคณะรัฐมนตรีจะได้วางแผนในการจ่ายเงินชดเชยรายได้ให้กับเกษตรกร เพราะถึงเวลาแล้วอย่าให้อาชีพเกษตรกรชาวสวนยางไปผสมโรงกับการเมืองยืนยันนะคะ ยึดอาชีพไม่เกี่ยวกับการเมืองไม่อยากให้พี่น้องชาวสวนยางมีทัศนคติไม่ดีต่อรัฐบาลเพราะที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างชาวสวนยางกับรัฐบาลเป็นไปในทางที่ดีนะคะ ด้านนายพงษ์พันธ์จงรักผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนโยบายรัฐธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกสท่านก็กล่าวว่าธกสก็พร้อม ซึ่งได้เตรียมเม็ดเงินในโครงการประกันรายได้พืชห้าชนิดเท่าวงเงินเดิมไม่มีปัญหานะคะ อันนี้ก็คือความคืบหน้าเนาะจ้ะเนาะทั้ง ราคาข้าวยางพารานะคะสองอย่างเพิ่นก็ กระทุ้งรัฐบาลชงคณะรัฐมนตรีประกันรายได้ข้าวและยางพารานะคะ สำหรับวันนี้แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะสวัสดีค่ะ